คุณรีเบคก้าเนี่ยกล่าวได้ดีนะ บอกว่าไม่ใช่เห็นแก่ตัวอย่างเดียวคือโง่อีกต่างหากไม่ยอมเข้าใจในเรื่องของเงินหมุนเวียนในประเทศล้วนแล้วมาจากภาษี การที่คุณจะเอาจากประชา ขออภัยนะการที่ประชาชนเนี่ยจะมาเอาเงินจากภาษีทุกเดือน ทั่วประเทศเนี่ยมิถามนิดนึง เงินนั้นจะมาจากที่ไหน ถูกไหมคุณคิดว่ารัฐบาลเนี่ยเขาเสกมาได้เป็นเงินทิปเหรอ นั่งนั่งอยู่ดีๆในกระทรวงการคลังนี่มีเงินฟูขึ้นมาเหรอมันงอกมาจากไหน คือคุณต้องใช้หัวสมองด้วยค่ะ นะคะไม่ใช่ว่าคุณจะแบบเขาเรียกอะไร only take อะ only take แบบ never never give ก็คือไม่ให้แต่กูจะเอาอย่างเดียวอ่ะอันนี้แสดงว่าคุณเป็นคนที่ไร้หลักการแล้วก็ไร้ซึ่งข้อมูลไร้เหตุผลสิ้นดีเห็นแก่ตัว ถูกไหมคะ คือการที่คุณจะให้ในเงินคงคลังเนี่ยในท้องพระคลังเนี่ยมันมีเงินเนี่ยเต็มไปด้วยเงินทองเนี่ยแน่นอนคุณก็ต้องหารายได้เข้ามามันก็เหมือนกับเวลาคุณนั่งอยู่บ้านอ่ะ ถ้าคุณจะให้ในครอบครัวคุณเนี่ยมันเต็มไปด้วยเงินทองสามารถที่จะไปกินอาหารญี่ปุ่นไปกินอาหารจีนกินอาหารฝรั่งกินพิซซ่าได้ตลอดทุกมื้อโดยที่ว่าไม่ต้องกด เขาเรียกอะไรอดมื้อกินมื้อเนี่ยแน่นอนคุณก็ต้องออกไปทำงาน ถ้าคุณไม่ทำงานคุณก็ต้องหารายได้มาสักทางใดทางหนึ่งขายของออนไลน์เล่นหุ้น เทรดอะไรไปสักอย่างหนึ่งให้มันมีรายได้เข้ามาในครอบครัวคุณคุณถึงจะสามารถใช้เงินได้ไง แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ดิ้นรนหาเงินมาคุณนอนแบบอยู่กับบ้านของก็ไม่ขายเทรดหุ้นก็ไม่ทำไม่ศึกษาอะไรเลยนอนหายใจทิ้งไปวันๆหนึ่งแล้วคุณคิดว่าคุณจะมีเงินออกไปกินอาหารนอกบ้านไหม คุณจะมีเงินไปซื้อข้าวมาหุงไหม ถูกไหมคะเนี่ยแหละมันเป็นหลักเบสิกง่ายๆเพราะฉะนั้นไม่ต้องเดือดร้อนค่ะเวลาเขาจะหารายได้เข้าประเทศในการจ่ายภาษีแล้วคุณต้องฟังไว้ให้ดีนะเวลาที่เขาจ่ายภาษีเขาเก็บทุกคนค่ะเขาเก็บทุกคนเพราะฉะนั้นก็คือเราจะต้องร่วมด้วยช่วยกันถ้าเราไม่ร่วมด้วยช่วยกันแล้วรัฐจะมีเงินได้อย่างไร ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นอย่าเอาความเห็นแก่ตัว เนี่ยแหละประเทศเราก็เลยเป็นประเทศที่มันด้อยพัฒนาอยู่อย่างเงี้ยแหละเพราะอะไรเพราะประเทศชาติแม่งมีทหารมาครองเมืองไงแล้วประเทศชาติก็เอางบประมาณเนี่ยไปซื้อเรือดำน้ำที่มันไม่มีเครื่อง ส่วนประเทศชาติที่เต็มไปด้วย เขาเรียกที่เต็มไปด้วยประชาชนคนรากหญ้าเนี่ย ก็ไม่มีข้าวสารจะกรอกหม้อไง เพราะส่วนใหญ่เนี่ยในประเทศไทยเนี่ยยังเป็นประชาชนคนรากหญ้าที่เป็นฐานล่างสุดต่ำเตี้ยเรี่ยดินมากสุด ส่วนคนชนชั้นกลางไฮโซไฮซอเจ้าสัวพวกนี้เป็นคนชนชั้นบนซึ่งมีจริงแต่มีน้อย ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนจนมีเยอะมากที่สุด แล้วคุณคิดดูสิว่าภาษีในประเทศเนี่ยมันจะเท่าไหร่กันเชียว ทุกวันนี้ที่กินอยู่ได้ก็ไอภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยแหละค่ะ 7% เนี่ยแหละ แล้วคุณก็ยังคิดว่าโอ้โห รัฐบาลเนี่ยต้องให้กับเรามากๆโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยคุณอยากได้รัฐสวัสดิการเท่าเทียมกับยุโรปนะมันเป็นไปไม่ได้ค่ะมี่ก็เลยมาสำทับให้ทุกคนดูให้ทุกคนได้ฟังนะคะว่า เนี่ยแหละคือสิ่งที่เกิดขึ้นถ้าคุณไม่ทำมาหากินมันจะมีเงินได้อย่างไรทำนองเดียวกันค่ะถ้ารัฐบาลไม่เก็บภาษีก็ไม่มีเงินหมุนเวียนอยากให้ทุกคนได้เข้าใจเพราะฉะนั้นไม่ต้องตีอกชกตัวนะคะว่าโอ้กูไม่น่าเลือก ศิริกัญญามาเลยอะไรแบบนี้แสดงว่าถ้าเกิดคุณพูดแบบนี้แสดงว่าคุณไม่ได้ศึกษาอะไรเลย นะคะก็ฝากไว้ให้คิดส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะในเรื่องของ กัญชาเสรีนี่ก็ใช่อันนี้คนก็ไม่ศึกษาเช่นกันไม่ศึกษาอะไรเลยนะคะไม่จะบอกอะไรให้ว่าตอนนี้มีคนด่าก้าวไกลนะคะรวมทั้งมีคนเอา คนที่ริเริ่มกับทาง คุณ เขาชื่ออะไรนะคือเขาชื่อหมอเดชาหรือยังไงเนี่ยแหละถ้ามี่จำไม่ผิดนะคะเขาออกมาต่อว่าทาง คุณพิธาเนี่ยแหละว่าคุณเนี่ยเคยเป็นโรคลมชัก แล้วคุณก็รักษาได้ด้วยการใช้กัญชา แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยคุณเนี่ยเคยมารณรงค์กับผม ว่าจะช่วยเหลือ ผลักดันจนกระทั่งได้กัญชาเสรีโอเคพอได้กัญชาเสรีปุ๊บพอมาเปลี่ยนรัฐบาลใหม่คุณกลับกลายเป็นว่าคุณจะเอาไอ้กัญชาเสรีเนี่ยกลับเข้าไปเป็นยาเสพติด ก็คือออกมากลด่าอะไรกันอีกว่าโอ้โหเนี่ยแสดงว่ามันเป็นคนสับปรับอย่างงู้นอย่างนี้นี่ก็จะอธิบายทุกคนได้เข้าใจนะคะว่าคุณอย่าลืมนะคะว่ารัฐบาลก้าวไกล เนี่ยไม่ได้เป็นรัฐบาลเดี่ยวไม่ได้เป็นรัฐบาลเสียงข้างมาก คือประกอบไปด้วยอีก7พรรคถูกไหมคะ ก้าวไกล1พรรคบวกกับอีก7พรรคเป็นทั้งหมด8พรรคในรัฐบาลเดียวเพราะฉะนั้นคุณอย่าลืมนะว่าความต้องการของทุกพรรคจะต้องนำมาเฉลี่ยกันจะต้องมาหาค่าร่วมกัน เพราะฉะนั้นไม่ได้หมายถึงว่าคุณพิธาเนี่ยจะสามารถเป็นเผด็จการแล้วจะสั่งให้ทุกคนเนี่ยซ้ายหันขวาหัน ไปได้ ก็เนี่ยแหละคุณเห็นไหมคะว่าปัจจุบันนี้เพื่อไทยยังออกมาแย้งก้าวไกลอยู่เลย นี่คือคำตอบที่บอกได้ว่า ก้าวไกลไม่ได้เป็นเผด็จการหรือว่าจะสามารถสั่งใครให้เห็นด้วยกับก้าวไกลด้วย ได้ด้วย เพราะฉะนั้นใน8พรรคนี้เขาต้องมาเฉลี่ยความต้องการกันแล้วจากที่เราซาวเสียงมาก็คือพรรคอื่นเขาก็ไม่เอาด้วยในกัญชาเสรีคุณเข้าใจนะคะ คุณเห็นไหมคะว่า มันจะต้องเป็นไปตามขั้นตอนก็คือในสังคมเขาคิดกันยังไง คนที่ชอบก็ชอบ คนที่ไม่ชอบก็ไม่ชอบ สำหรับตัวมี่เนี่ยมี่เคยแสดงความคิดเห็นไปแล้ว บอกว่าเราเห็นด้วย กัญชาที่ เขาเรียกอะไรกัญชาแบบทางการแพทย์ทางการรักษาแพทย์ทางเลือก น้ำมันกัญชาอะไรพวกนี้เราเห็นด้วยนะ เราเห็นด้วยแต่เราไม่เห็นด้วยกับกัญชาเสรี กัญชาเสรีในที่นี้คืออะไรก็คือพีได้อิสระเสรีอ่ะ คือพีข้างมุมตึกพีในซอยนะคะพีอยู่หน้าโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยเด็ก 7-8 ขวบสามารถซื้อมาพีกันเองได้อันนี้เราไม่สนับสนุนมี่ถามนิดนึงนะคะว่าคุณที่มีลูกมีหลาน 6-7 ขวบมี่ถามจริงๆอ่ะใจจริงคุณอยากเห็นลูกคุณอ่ะพีในบ้านคุณไหม มี่ฟันธงได้เลยไม่มีใครอยากเห็น แต่มันเป็นความ เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นกระแสในสังคมที่ปัจจุบันเนี้ยพวกเด็กแว้นเอ่ยพวกเด็กช่างเอ่ยอะไรคนที่ปัจจุบันเนี้ยใช้ กัญชา อะไรกันอยู่แล้วเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่าอยากจะดูดให้มันเสรีอยากจะยำกันอยู่หน้าบ้านเลยกูอยากจะยำกันตรงหน้าห้างสรรพสินค้าดูดเนื้อกันได้ในห้างสรรพสินค้าหรือว่าดูดกันในตลาดนัดไม่ต้องไปแอบซ่อนอะไรกันแบบเนี้ย ถูกไหมคะก็เลยพยายามที่จะผลักดันให้มันเสรีซึ่งจริงๆอ่ะคนในสังคมเนี่ยเขาส่วนหนึ่งเขาไม่ได้เห็นด้วยเสรีขนาดนี้ไงซึ่งมี่เคยพูดไปแล้วว่าคนที่นำตรงนี้เข้ามาก็คืออนุทินแล้วคนที่เป็นเพื่อนอนุทินก็คือทอมเครือโสพลคนที่เป็นเจ้าสัวคนที่เป็นนักธุรกิจก็รีบเลยตอนนี้ก็เลยเขาเรียกว่ารวยไปเลย ได้ไปเปิดร้านไอ้กัญชาเสรีเนี่ยที่ใจกลาง แหล่งธุรกิจเลยตอนนี้ก็มีต่างชาติเนี่ยบินมาพีกันเต็มไปหมดบินกันมาซื้อกันอย่างโจ้งขรึมเลยเพราะอะไรเพราะว่าในต่างประเทศที่เขาเจริญแล้วเนี่ยเขาเสรีจริงแต่บางทีเขามีสกัดเป็นโซนเป็นรัฐเป็นโซนคุณเห็นไหมแต่นี่คือความ ทุเรศของ อนุทินโดยการให้เปิดเสรีจนกระทั่งทำให้มีการขายหน้าโรงเรียนด้วยซ้ำไม่จำกัดเลยเด็กอายุเท่าไหร่ก็สามารถไปซื้อได้ ก็เนี่ยแหละไม่ถามนิดนึงใจจริงๆแล้วคุณอยากให้ลูกคุณที่เกิดมา ตอนนี้ 3-4 ขวบในอนาคตเนี่ยมานั่งพีกัญชาคุณชอบหรือเปล่า คือมี่บอกไงว่ามี่เห็นด้วยนะถ้าใครรักใครชอบคุณบรรลุนิติภาวะแล้วสมมติคุณอายุ18 ปีคุณไปเรียนช่างคุณอยากจะไปพีกับเพื่อนคุณไปทำเลย ไปทำเลยค่ะนั่นมันเป็นทางเลือกของคุณคุณโตแล้วไง แต่คือมันต้องอยู่ในขอบเขตอะไม่ใช่ว่าเด็กอายุแบบว่า 5-6 ขวบเห็นเพื่อนในสลัมอ้าวทำด้วยอ้าวกูทำด้วยมั่ง คือเนี่ยเราต้องยอมรับนะมันมีพฤติกรรมเลียนแบบ ถูกไหมคะTikTok อะไรอย่างเงี้ยสมมุติมายำโชว์กัน คือเนี่ยแหละคือสังคมมันเป็นไปด้วยกระแส ถ้าเกิดว่า มันเสรีแบบนี้ซึ่งตอนนี้มันมีคนออกมากลด่ากันเลยบอกว่าในซอยบ้านผมเนี่ยเด็กอายุ 7-8 ขวบ นั่งกันอยู่ข้างทางเลยมี่ถามนิดนึงว่าอย่างเงี้ยคุณชอบเหรอ เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้คนในสังคมเนี่ยมีกระแสสังคมที่ไม่เอาด้วยถ้าจะเสรีแบบนี้ไม่เอา ให้เสรีเฉพาะทางการแพทย์เท่านั้นพอ เพราะฉะนั้นเนี่ยทาง8พรรคเนี้ยเขาก็มีมติรวมกันว่าไม่เอากัญชาเสรี ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือไม่เอากัญชาเสรีชนิดที่เรียกว่าพีกันแบบที่เรียกว่าไม่มีการควบคุมไง คือสิ่งที่ทางทีมพิธายังทำเหมือนเดิมก็คือเขามีมาตรการก็คือ ต้องมีมาตรฐานก็คืออายุบรรลุนิติภาวะขึ้นไปนะคะอายุ 21 ปีขึ้นไปสามารถซื้อบริโภคได้เสรีปลูกได้ทุกบ้านนะคะ6 ถึง 12 ต้นครอบครองกัญชาได้ไม่เกิน 28 กรัมสูบได้ในที่สาธารณะ ไม่ใช่ขออภัยห้ามสูบในที่สาธารณะนะคะแล้วก็โรงเรียนอะไรพวกนี้คือปลอดกัญชา เพิ่มโทษกัญชาคุ้มครองเยาวชนต้องมีใบอนุญาตจำหน่ายมีระบบติดตามตรวจสอบได้ห้ามขับขี่ในขณะมึนเมากัญชา ก็เนี่ยแหละนี่ก็มองว่ามันก็เป็นมาตรฐานที่เหมือนกับคล้ายๆว่าเสรีจริงแต่ไม่ได้เสรีในลักษณะที่ว่าไม่ได้มีกฎหมายรองรับอะไรเลยถูกไหมคะอย่างในลักษณะเนี้ย ในลักษณะของการแพทย์อะไรแบบเนี้ยโอเคคือสามารถที่จะใช้ได้ แต่ไม่ใช่ว่าเสรีที่จะให้เด็กนักเรียนหรือว่าไม่ได้มีการจัดโซนนิ่งอะไรเลย ก็เหมือนคล้ายๆว่ามันทำให้อยู่ในรูปในรอยประมาณนั้น นะคะไม่ใช่ว่าแบบควบคุมไม่ได้มี่คิดว่าทุกคนน่าจะเข้าใจ สมมติว่ามี่ถามนิดนึงนะว่าถ้าเกิดสมมติคุณเสรี อย่างนี้แสดงว่าครูนอกราชการ สมมตินะคะสมมติว่าเวลาพักครูแวะไปสูบบุหรี่ครูก็สูบกัญชาแล้วก็เข้ามาในห้องคลุ้งไปหมดเลยแล้วก็สอนตาเยิ้มแบบเนี้ยคือไม่ผิดกฎหมายนี่ก็กัญชาเสรีไง แล้วไม่ถามนิดนึงว่ามันดีหรือเปล่าล่ะถูกไหมนักศึกษาเหมือนกันเฮ้ยเวลาว่างเฮ้ยพักเว้ยชั่วโมงนึงเฮ้ยเรามานั่งพีกันว่ะเรายำกันในมหาวิทยาลัยเลย พอถึงเวลาเข้าเรียนเดินเมาแอเข้าไปเลยแล้วก็ตางี้เยิ้มนั่งหัวเราะ ก็ไม่ผิดกฎหมายไงก็คือกัญชาเสรีแล้วไม่ถามว่าอย่างเงี้ยมันโอเคหรือเปล่า ถูกไหมล่ะ ก็เนี่ยแหละคือคุณจะผลักดันกฎหมายอะไรคุณต้องดูด้วยเพราะฉะนั้นคุณเห็นไหมคะว่ารัฐบาลที่แล้วคนที่ได้อันนี้ส่งไปคือ เจ้าสัวต่างๆนะคะแล้วก็อนุทินได้ฉลุยไปเลยเด็กแว้นชอบใจเพราะอะไรเพราะตัวเองเสรีไงแต่จริงๆแล้ว ในความเป็นจริงแล้วไม่ถามจริงคุณอยากให้ลูกคุณตั้งแต่แบบ 6-7 ขวบเลยไหม ถูกไหมคะเพราะว่าในโรงเรียนเราต้องยอมรับนะว่าเสือสิงห์กระทิงแรด บางครอบครัวก็เป็นบางครอบครัวที่พ่อแม่ ไม่ได้ดูแลเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกบางคนก็เสียตั้งแต่เด็กถูกไหมคะบางคน7 ขวบ 6-7 ขวบเนี่ยเริ่มออกลายแล้ว เริ่มไม่ว่าจะเป็นสูบบุหรี่หรือมีรีดไถเพื่อนๆในโรงเรียนอะไรเงี้ยคือตั้งตนเป็นหัวโจกเป็นมาเฟียอะไรพวกเนี้ยแน่นอนนะคะพวกนี้เด็กพวกนี้ก็จะเข้าถึงยาเสพติดพวกนี้ได้ไวกว่าคนอื่น มันก็จะมีการระบาดในหมู่นักเรียนแล้วถามนิดนึงคุณแฮปปี้หรือเปล่า นี่แหละคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะว่าเนี่ยแหละคือการที่เขาไม่ให้มีนโยบายกัญชาเสรีก็คือตรงนี้แต่ปัจจุบันเนี้ยคนที่ชื่อหมอเดชาอะไรเงี้ยก็ออกมาด่านะคะบอกว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีนโยบายนี้จริงๆอ่ะเดี๋ยวเขาจะออกมา เหมือนคล้ายๆว่าขับไล่หรือว่ารณรงค์ต่อไปก็คือออกมาด่าทางทีมพิธาว่าทำไมทีมพิธาถึงได้เอากลับไป ว่ามันผิดกฎหมายอะไรเงี้ยก็คือมึงต้องไปแหกตาดูด้วยไงว่ามันเสรีในลักษณะไหนทางการแพทย์อะโอเค นะคะแต่ว่าเสรีอย่างอื่นอะเขาไม่ให้ ก็อยากให้ทุกคนได้ศึกษาด้วยนะคะว่าไม่ใช่ก่นด่าแต่เพียงอย่างเดียวต้องลงไปดูด้วยนะคะเพราะตอนนี้เนี่ยหลายๆคนก็พยายามที่จะช่วยกันแก้ข่าวอยู่ว่า ต้องดูในเนื้อหาด้วยไม่ใช่ด่าไปตาม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะด่าไปตามอุปทานหมู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ฝากให้ทุกคนได้คิดในประเด็นนี้ด้วยเนาะ